ใส่กางเกงก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ หลังจากที่ไปเอารถมานะครับ ไปรับรถมาแล้วก็ ผมก็มาลงของเลยนะครับ ดูเวลาแล้วทันอยู่นะครับ ก็เลยมาลงของเลย กล้วยกล้วยพี่น้องกล้วยว่างั้นนะยังหุยหุยอยู่ <laughs> นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ ลงใกล้เสร็จแล้วครับ ก็ ตาไหวมาให้3คนนะครับ อยู่ที่ ร้านนี้อยู่ที่ อำเภออาจสามารถนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ตาไหวลงนะครับ นี่2 รุม 1พี่น้องนะครับ เองไหนป๋า เองได้ <laughs> สบายมาก ป๋าไว้บอกสบายมากครับ เหลืออีกเท่าไหร่ก็เหลืออีก3พ่วงมาดิ ไม่งตอนนี้ บ่ายสาม บ่ายสามบ่ายสี่แล้ว
แจ้งมันเลยเด้อก็บ่ลงมันลงพื้นนะ
เหลืออีก3พ่วงนะครับ รวมถึงตาจ่อยตาจ่อยมาไหมพ่อใหญ่จ่อยอ่ะ พ่อใหญ่จ่อยไหม สำรวยอ่ะ ตาจ่อยลงอยู่ที่ร้อยเอ็ดแม่นวะ ตาจ่อยนี่ลงอยู่ในร้อยเอ็ดครับ แต่ของผมออกมา ต่างอำเภอนะครับ มื้อนี้ขาคนละเท่าไหร่ พันกว่า บ่อยู่ พูดอะเมื่อวานนี้คนละ 2,000 นะครับ เห็นเด้ ลงจนว่านั่นพูดแล้วพี่น้องเมื่อวานนี้นะครับ ลงจนว่าวินว่าซั่น หันว่าลงแล้วแล้วนี่ห้ามเว้ากันเลยหันใจบ่ทัน <laughs> เอาแนวมาห้องแล้วปะ ฉลาดจังวะ <laughs> นี่ครับ ก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับเพื่อนๆ หลังจากนี้ก็จะ รับงานนะครับ เท่าแก่ก็จะบอกเหมือนเดิมนะครับ ตีลงไปเลยนะครับ แล้วก็ ขี่ตัวก็ จ้างข่อยว่าไปเที่ยวเนี่ยข่อยล่าแล้ว เมียมืออื่นมาลงเลยไงมืออื่นพรุ่งนี้ไม่มา เอาเป็นมือฮื้อยังเฝ้ากัน มือฮื้อ มืออื่นนี่ขอพักแล้วกันเถอะบ่ไหวแล้วผมก็ ตีไปตีมากันเนาะ
แพ้กรรมกรก็ดิ
บ่ไหวบ่ไหว ออก สั้นดิกๆคุณเลย
คนมา
สบายมาก ใส่รถเลย นี่ <laughs> นี่คนงานเพิ่นเองนะครับเนี่ยใส่รถครับมีรถมารับด้วยนะครับ สั่งว่าเอาจาก20 สอบเนาะถอยอยู่เขาหันเลยไหม นี่แหละเพิ่นก็เอาลงนี่แหละ ตรงนี้4 กระสอบ ไปแล้ว3แม่นวะ โอ้เตี๋ย <laughs> หยอกไปไงหยอก นี่ครับก็จะมี อีกสอบนึงครับ สี่แล้วเนี่ยเจ้าลงนี่เลย <laughs> เอามาปั่นเราด้วยเนี่ยขาเราลงซอยสอบหนึ่งพอไงเจ้าอ่ะ <laughs> ไปลงใส่น้อยครับนะ โอ้เพิ่นมาซื้อโอ้ขายหน้าร้านครับ4 กระสอบใหม่จากรถสดจากเตาครับ ว่าแม่น หอยแมงภู่นะครับเป็นปูน <laughs> ก็ไปออกรถก็บักหลามานำนะครับเนี่ย คิวมานำครับ ใครจะได้กลับบ้านแล้วนะครับ ใครย้วนเท่านั้นไปใส่ เท่าอัน เท่าไรเมาเราทีมเจ้าไหมวะเนี่ย <laughs> ล้าแล้วเตี๋ย โอ้นอก
มาอยู่แต่ว่ามาอย่าตาย
เออ
มา
ไปไทยให้เอาเมื่อน่ะ <laughs> ผมต้องเรียนตัวไปไทยแล้วเสียงดังแล้วล่ะ <laughs> เออ แบกปูน3 สอบเศร้าห้าผ้าผ้าผ้าอยู่ ไปไทย สู่ผู้เฒ่าก็ได้ <laughs> นี่ครับตอนนี้ก็ลงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ผมไม่ไปแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมค่อยไปนะครับเดี๋ยวจะไปส่ง เมียอยู่ที่บ้านด้วยนะครับ จะเอารถไปจอดอยู่บลบือนะครับอยู่ที่บ้านผมนะครับแล้วก็จะเอากระบะมานะครับ เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นหน้ารถพี่น้องมีคำถามมีอย่างอีกบ่นี่ล่างเนี้ยรถพวกเจ้าอยู่วางที่คอยจักอยู่ <laughs> ล่างเนี้ยรถอะ ล่างไปกับตกห้ามือเก้าเบิ่งดูพุ่นอ่ะมันตั้งมาแล้วดีตัวมันลงของเร็วๆอยู่นะครับว่างหันนี่ย่านจะลงมาทันนะครับว่างหัน เหลืออีก นี่ครับอีกเมื่อกี้สอบครับผม ก็เดินหน้าเข้ามานะครับเดินหน้าเข้ามานี่นะครับมานี่มานี่แล้วก็ ไปถอยแง่เขาหันแล้วก็กลับรถมานี่แหละครับพี่น้องนะครับก็ลงเลดครับก็ หน่อยคนก็กินกันแต่ว่าก็ลงง่ายเนาะบอลกับบ่ยากนะครับมันเป็นลงเลดนะครับ ลงใส่พาเลดนะครับ สบายสบาย นี่ครับตอนนี้ก็ ลงของเสร็จแล้วนะครับออกเดินทางมาถึง ร้อยเอ็ดนะครับ ก็ จบลงไปนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ พอดีมัน แบตหมดแบตเบิดครับพี่น้องนะครับเลยได้มาจบคลิปอยู่นี่แหละพี่น้องนะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ